สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดตัวหน้ากากตัวใหม่นะครับ หน้ากาก Super Open นะครับ หัวเล็กๆเลยครับ หลบแฮนด์ได้เยอะๆ ใส่วีต่ำๆได้เยอะๆสำหรับรถแข่งถังเล็กเลย วันนี้ฟังเลยนะครับสำหรับรถแข่งถังเล็ก หรือว่าใครจะเอาไปใส่กับถังเดิมก็ได้ไม่ว่ากันแต่ลู่ลมแน่นอนอ่ะฮะ aerodynamic มาก่อนเลย ทุกวันนี้ทีมแข่งแต่ละทีมช่างมีแต่เก่งๆครับ ช่างมีแต่เก่งๆครับ ตัวขี่มีแต่เก่งๆ ทีนี้เรามาสู้กันด้วย body แล้ว อยากขายของครับ <laughs> อ่ะเรามาดูนะครับทีนี้ความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวผมนี่ก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะตัวนี้นะครับดูทรงครับ ตัวใหม่นะครับ ผมเรียกว่าหน้ากาก Super Open นะครับ ดูความแตกต่างมันก่อนนะครับเรียวกว่าเดิมฮะเรียวกว่าเดิม แล้วก็หลบใส่แฮนด์วีต่ำได้มากเลยครับ มากถึงมากๆเลยครับ ต่ำแน่นอนเล็กแน่นอนครับ ดูนะครับ ทางด้านหน้านะครับ ทางด้านหน้าไม่มีรูน็อตนะครับ ดูนะครับ ไม่มีรูน็อตนะครับ มีแค่รูสองรูนี้นะครับ ยึดบังไม้แล้วก็ด้านบนนี่ครับ ไม่มีนะครับ หนีบเข้าร่องหน้ากากนะครับนะครับ อยู่อันแล้วก็หรือใครจะเอาไปใส่กาว สาม เอ็ม นะครับ ติดยึดนิดนึงเนี่ยติดตำแหน่งนี้ครับ นิดเดียวครับปึ๊บปึ๊บอยู่เลย แต่มันแลกกับการด้วยความสวยนะครับ ที่มันไม่มีรูน็อตไม่มีนะครับ ไม่มีรูน็อตรถมันจะดูคมและดูสะอาด อ่ะอีกหนึ่งอย่างปกติยึดรูน็อตกันตรงนี้ ที่หน้ากากเซปิโก้นะครับ ตรงนี้สองจุดนะครับ ยกเลิกนะครับ เรามายึดรูน็อตตรงนี้ครับ ตรงอ่าตรงหน้ากากนะครับตรงรูน็อตที่ยึดบางไม้เนี่ยครับ ตรงโครงเนี่ยคือคือทำ spacer ขึ้นมาต่อยึดสองตัวนี้เลย แล้วทีนี้ใครจะจัดทรงไง แล้วแต่แต่รับประกันครับ สวยแน่นอนครับ ตัวนี้หน้าเล็กมากครับ เล็กเล็กครับ เล็กมากแต่ไม่ถึงขนาดมากถึงขนาดไม่สวยเล็กกำลังดีครับนี่ฮะหนูหน้านะครับนี่ฮะครับ ไม่มีรูน็อตหลบแผ่นได้มากกว่าเดิม เล็กกว่าเดิม ย่อแล้วหน้าเต็มย่อเข้า เหมาะสำหรับรถถังเล็กรถแข่งหรือใครจะเอาไปสั่งใส่รถแข่งรุ่นถังเดิม หรือจะไปใส่รถทิปรถซิ่ง แล้วแต่เลยครับ ผมสร้างให้แล้วครับ ไม่ต้องไปนั่งตัดต่อไม่ต้องไปนั่งทำนะครับ เพราะแต่ละครั้งทำสีแพงมากหน้ากากบิดไปบิดมาแตกเสียเงินค่าสีเปล่าครับ งานของผมนี่แตกหักส่งมาซ่อมนะครับ ไม่มีคำว่าทิ้งครับ ซื้อทีเดียวจบครับ ด้านในนะครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับน้ำหนักเบามากไม่ต้องกลัวอ่าเปิดตัวตัวใหม่แล้วครับอ่าทีนี้ขอดูตัวเทียบครับ ขอดูตัวเทียบตรงนี้ครับ หน้ากากตัวหัวจรวด ไม่ใช่ไม่ดีครับ เหมือนเดิมครับ เรารู้กันอยู่ขายดีอยู่ตัวนี้ แต่ทีนี้ความแตกต่างคือด้านหน้า จากมีรูน็อตกับไม่มีรูน็อตครับครับ จากด้านข้าง มันจะใหญ่กว่ากันเล็กกว่าดูความแตกต่างของการหลบแฮนด์อันนี้หลบได้เยอะ หลบได้เยอะนะครับ อันนี้คือความแตกต่าง ขายเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ยังขายเหมือนเดิม ผมคิดว่ายังไงมันก็ขายได้เพราะรถทิปรถใหญ่ อันนี้ก็คือ Super Open ที่ผมเรียกครับผมเปิดตัวนะครับ ราคาตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับ อ่ะสวม ถังครับเข้าลูก อ่า ครับสวยเลยครับสวยแน่นอนไม่ต้องกลัว รถมันดูเล็กเลยครับ บวกกับท้าย อาร์ วัน หรือท้ายเซอร์ไปจินตนาการเอาเลยครับทีนี้เล็กแน่นอนครับเปิดตัวเลยครับสดๆร้อนๆเพิ่งออกจากเตาเลยนะครับชิ้นแรกนะครับของบล็อกตัวนี้อ่ะฮะนี่ครับอ่ะดูความแตกต่างนั้นนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้อีกที ครับ ตัวหัวจรวดนะครับตัวนี้หัวจรวด ครับมันจะใหญ่กว่านิดหน่อย หรือว่าเยอะก็ไม่รู้แล้วแต่คนชอบลองไปจัดการเอาเลยครับโอเคครับผมเปิดตัวนะครับสินค้าตัวใหม่ครับ ครับสวัสดีครับ